นี่เลยค่ะเพื่อนๆ ใบเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย นี่ค่ะ ออกอย่างนี้เลยนะคะเนี่ยก้านใบของเขาจริงๆค่ะ ลักษณะเด่นเนี่ยทั้งความใหญ่นะคะ แล้วก็ โดดเด่นที่ก้านใบที่มีนวลๆสีม่วงเคลือบนะคะ เคลือบ ก้านจริงๆของเขาก็คือจะเป็นสีนี้ค่ะเพื่อนๆสีดำนะคะ เนี่ยดำออกม่วงๆม่วงๆออกดำๆนี่นะคะเพื่อนๆ เนี่ยเอานวลเขาออกนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ วันนี้แม่ดอลล่าพาเพื่อนๆมาดูการออกหลอดใบใหม่ของถุงเงินถุงทองตัวเมียนะคะนี่ค่ะ ตัวเมียก็คือเป็นถุงเงินถุงทองที่มีลายด่างนะคะ แล้วก็หลอดใบใหม่ของถุงเงินถุงทองตัวผู้ แล้วก็หลอดใบใหม่ของออดิบดำนะคะ เป็นการออกหลอดใบใหม่พร้อมๆกัน แล้วก็ ออกมาใน ลักษณะเหมือนกันนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวไปติดตามชมคลิปเต็มๆกันเลยนะคะ ตัวนี้คือหลอดใบใหม่ของถุงเงินถุงทองตัวผู้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ออกมาแบบนี้นะคะ ตอนแรกนึกว่าเป็นดอกของเขาที่จริงก็เป็นหลอดใบของเขานะคะ เดี๋ยวเขาจะคลี่ใบค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ คลี่ออกมานะคะ มันเหมือนมีรอยพับรอยยับรอยอะไร เยอะเหมือนกันค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็กำลังแทงออกมาค่ะ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ ตอนแรกนึกว่า เอ้ยให้ดอกแล้วก็ดีใจนะคะ แต่สุดท้ายก็คือเป็นหลอดใบใหม่นะคะเพื่อนๆ ใบของเขาจะเล็กลงนะคะ ก้านใบก็จะสั้นลงค่ะ นี่ค่ะ ใบที่สมบูรณ์ก็คือก้านของเขาจะยาวนะคะเพื่อนๆ ก้านยาว ใบก็ค่อนข้างใหญ่นะคะ เป็นเหลี่ยมอย่างนี้เนี่ย หน้าใบของเขาเป็นเหลี่ยมอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ รูปทรงอะไรก็ไม่รู้ ด้านหลังใบนะคะ ของถุงเงินถุงทองตัวผู้ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ ก็แตกต่างจาก ใบของถุงเงินถุงทองตัวเมียนะคะ ตอนนี้ถุงเงินถุงทองตัวเมียก็ ออกหลอดใบมาพร้อมๆกันเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นถุงทองนะคะ นี่ค่ะ ถุงทอง ถุงทองนะคะ แล้วก็ถุงทองค่ะ ตัวนี้กำลังตั้งท้องอยู่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตั้งท้องอยู่ พอ เขา เนี่ยค่ะเวลาเขาจะคลี่เขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อน พอท้องออกจากท้องของเขาแล้วเขาก็เหมือนกับออดิบดำเลยค่ะเขาก็จะม้วนอยู่อย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ยืดตัวออกมาแล้วก็ค่อยๆกางใบ อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ใบแบบนี้คือมีขนาดเล็กลงแล้วค่ะนะคะขนาดเล็กลง เป็นถุงทองที่มีขนาดเล็กลงนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวถุงเงินถุงทองที่ยังไม่ให้ไหลนะคะใบของเขาก็จะเรียบนะคะเพื่อนๆใบเรียบเนี่ยค่ะไม่มีรอยยับนะคะ เป็น ถุงเงินถุงทองที่อยู่ในระยะการเจริญเติบโตเพื่อให้ต้นของเขา แข็งแรงนะคะรากเดินดีๆแล้วพอถึงระยะให้ไหล ใบของถุงเงินถุงทองก็จะมีรอยยับนะคะเพื่อนๆคือสังเกตได้อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆตามประสบการณ์ที่เลี้ยงนะคะของท่านอื่น ไม่รู้ว่าเป็นเหมือนของแม่ดอลล่าหรือเปล่านะคะเนี่ยค่ะ เขาก็จะออกหลอดใบอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ถุงเงินถุงทองที่เข้าสู่ระยะการให้ไหลใบของเขาก็จะเล็กลงนะคะก้านสั้นลงนะคะเพื่อนๆใบก็จะไม่เรียบค่ะเนี่ยค่ะเป็นอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ปีกว่าแล้วนะคะปีกว่าๆก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ยค่ะใบเล็กลงกัดสียังสวยอยู่ค่ะเพื่อนๆหลอดใบใหม่เข้ามาเร็วค่ะ เหมือนไหมคะเหมือนกับออดิบดำไหมคะ ในการออกหลอดใบใหม่ของถุงเงินถุงทองก็เหมือนกันนะคะเพื่อนๆพามาชมการออกหลอดใบใหม่ของออดิบดำนะคะเพื่อนๆสองต้นนี้ออกหลอดใบใหม่พร้อมกันเลยค่ะ นี่ ต้นใหญ่มากค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวต้องมุดลงไปนะคะเนี่ย อันนี้คือหลอดใบใหม่นะคะ ออกมาอย่างนี้เลย เหมือนกับถุงเงินถุงทองเลยนะคะเพื่อนๆ เป็นอย่างนี้นะคะ พรุ่งนี้น่าจะคลี่ใบเกือบเต็มใบแล้วนะคะใบยังใหญ่อยู่ค่ะ หน่อของเขาก็ กำลังโตเลยค่ะเพื่อนๆค่ะออกรอบๆโคนต้นเลยนะคะเนี่ยค่ะ เยอะไปหมดเลย ต้นโน้นก็เหมือนกันค่ะหลอดใบใหม่ก็เป็นหลอดใบที่ใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวแม่ดอลล่าพามุดไปดูค่ะ อึ๊บ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ ใบเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย นี่ค่ะ ออกอย่างนี้เลยนะคะเนี่ยก้านใบของเขาจริงๆค่ะ ลักษณะเด่นเนี่ยทั้งความใหญ่นะคะ แล้วก็ โดดเด่นที่ก้านใบที่มีนวลๆสีม่วงเคลือบนะคะ เคลือบ ก้านจริงๆของเขาก็คือจะเป็นสีนี้ค่ะเพื่อนๆสีดำนะคะ เนี่ยดำออกม่วงๆม่วงๆออกดำๆนี่นะคะเพื่อนๆ เนี่ยเอานวลเขาออกนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วก็คือเขาจะมีนวลเคลือบอย่างนี้สวยมากเลยนะคะ ดูหลังใบของเขา เส้นหลังใบก็เป็นสีม่วงนะคะเพื่อนๆ หน้าใบเป็นสีเขียวนะคะเพื่อนๆสีเขียวเลยนะคะ ขอบใบ คลิปม่วงค่ะ นี่ค่ะคลิปม่วง ตลอดทั้งขอบใบนะคะเพื่อนๆ เป็นอย่างนี้ หน่อของต้นนี้ก็ออกแบบ รอบทิศทางเหมือนกันนะคะ นี่เลย ต่อไปก็รอดูดอกของเขานะคะว่าจะออกมาในลักษณะไหนนะคะ หลอดใบใหม่ของถุงเงินถุงทองกระถางที่อยู่หน้าห้องพักนะคะเพื่อนๆเขาเชิดขึ้นนะคะ ใบของเขาเนี่ยถุงนี่เชิดขึ้นเลยนะคะ เป็นอย่างนี้เลย เนี่ยค่ะ หูยาวนะคะเพื่อนๆถุงใหญ่แต่ว่าใบของเขาไม่ ก้านของเขายังไม่เอ็นตัวนะคะ ยังเชิดขึ้นอยู่ค่ะเพื่อนๆก็รอดูว่าเขาจะมีก้านที่มีขนาดยาวขนาดไหนนะคะเนี่ยค่ะก้านนี้หักแล้ว อาจจะเพราะแรงลมแล้วก็ความหนักของใบนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะใบหนักมากๆเลยนะคะเขาคลี่ใบได้แค่นี้นะคะ นี่หักพับลงทั้งที่เป็นใบ ที่3นะคะ ที่จริงใบด้านล่างเนี่ยเขาจะหักก่อนนะคะ แต่ตัวนี้เขาหักเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ มีหลายปัจจัยนะคะ ทั้งแรงลม ทั้งใบที่หนัก ทั้งก้านที่ยาวเกินนะคะ ก้านใบที่ยาวเกิน รับน้ำหนักไม่ไหว ก็ทำให้กิ่งหักได้ก็ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ เพราะว่า ใบของเขายังไม่มีรอยไหม้เลยนะคะ ยังไม่เข้าสู่ระยะการยุบตัวเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยยังเป็น ใบใหม่ๆอยู่เลย แต่ก้านหักซะแล้วค่ะนะคะ นี่ค่ะ ก็มาเป็นอย่างนี้ค่ะ นะคะ เป็นอย่างนี้ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ โอ้โห ดูถุงทองตัวนี้นะคะเพื่อนๆ สีสวยมากๆเลยค่ะ ส่วนต้นนี้ หลอดใบใหม่ก็โดนกิ่งของชบาเมเบิลทับอยู่นะคะ ต้องช่วยเขาหน่อยค่ะเพื่อนๆค่ะ ชบานี่ก็ กิ่งโอนเอ็นหมดเลยนะคะ ด้วย ความที่ไม่ได้ตัดแต่งทรงพุ่ม ปล่อยให้เขาโตโดยธรรมชาตินะคะ เขาก็โน้มกิ่งลงนะคะ การโน้มกิ่งของต้นไม้เนี่ย ทำให้กิ่งของเขาไม่หักนะคะ ถ้าต้นไหน ไม่โน้มกิ่งเวลาลมพัดมาเนี่ย รับรองกิ่งหักแน่นอนค่ะ นะคะ เป็นการเซฟตัวเองตามธรรมชาติของต้นไม้นะคะ ก็เอาเขาออกหน่อยนี่ค่ะ ทุกมุมก็จะออกหลอดใบใหม่พร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆ เป็นการแตกหลอดใบใหม่ที่สวยสวยมากๆเลยนะคะ ยังคาดการณ์ไม่ได้เลยนะคะ ว่าต้นไหนจะให้ดอกก่อนเพื่อนนะคะเพื่อนๆเพราะว่า ต้นบริเวณนี้เนี่ยหลอดใบนี่มาเร็วนะคะเพื่อนๆหลอดใบมาเร็ว สังเกตต้นที่ให้ดอกเนี่ยหลอดใบมาช้ามากนะคะ มาช้าจริงๆ แล้วเขาก็ให้ดอกนะคะ แล้วก็ต้นก็ค่อยๆยุบตัวลงค่ะ แต่บริเวณนี้คือ หลอดใบใหม่นี่มาเร็วมากค่ะเพื่อนๆ ต้นที่ปลูกลงดินนะคะ โน่นค่ะต้นโน้นนะ <laughs> สะท้อนออกมา ท่ามกลางเสียนนาคราชแล้วก็บอนดำนะคะ เขาก็พยายามดันตัวเองขึ้นมา เพื่อจะให้ได้รับแสงแดดนะคะ โดเดขึ้นมาใบล่างๆเนี่ยแม่ดอลล่าตัดทิ้งหมดเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ให้เขาขึ้นมาใบ แค่ใบเดียวนะคะ นะคะ อย่างนี้เลย